ตอนที่3คนนำทาง นักเดินทางกลุ่มหนึ่งเดินทางสำรวจวันแรกของการเดินป่าสำรวจ คนท้องถิ่นเตือนว่าในป่ามันมีเจ้าป่า เราไม่ควรทำให้เจ้าป่าโกรธ แต่นั่นก็แค่ความเชื่อที่งมงาย เดินทางเข้าป่าไปแปลกมากที่ป่านั้นมีทางเข้าไว้แล้ว ทางเดินที่เหมือนถูกทำขึ้นมา วันแรกผ่านไป ที่นี่ยุงเยอะแต่นักสำรวจเตรียมตัวมาดี วันที่สอง ก็เดิน มา หัวหน้าทีมบอกเป้าหมายว่า กองสำรวจสร้างแผนที่การเดินทางมันง่ายเกินไปจนน่าแปลกใจ แต่พวกเขาก็มาถึงถ้ำปลายทางที่ผ่านมาวันนี้จึงพักที่ถ้ำแห่งนี้ มันไม่มีสัตว์ร้ายที่เป็นเจ้าของ และคืนนี้ผ่านไป คนในกลุ่มก็เริ่มมีอาการแปลกๆเริ่มกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น ตอนแรกก็แค่คนเดียว หลังจากเดินสำรวจหลายคน เริ่มเห็นเหมือนกัน ทุกคนไม่กล้าที่จะพูดในสิ่งที่พวกเขาเห็น หัวหน้าทีมยังมองไม่เห็น แต่ลูกน้องในทีมเริ่มสติแตก หัวหน้าทีมจึงต้องถามพวกเขาว่า พวกคุณเห็นอะไร คนในทีมถามกลับคุณไม่เห็นหรือ หัวหน้างง แต่งานก็ต้องทำต่อไป หัวหน้าจึงต้องทนที่ลูกน้องตัวเอง จู่ๆก็ร้องขึ้นมา แต่ดูเหมือนทุกคนในกลุ่มยกเว้นหัวหน้า จะเห็นเหมือนกัน หลายคืนผ่านไป ทุกคนเริ่มนอนไม่ได้ หัวหน้า นอนไม่ได้เพราะลูกน้องมัวแต่ระวัง และก็ตะโกนไปทั้งคืน หัวหน้าเริ่มหมดความอดทน จึงถามลูกน้องว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่มีใครพูด หัวหน้าจึงคิดว่า เจ้าป่าที่ชาวท้องถิ่นเตือน จึงตะโกนหาเจ้าป่า ทำให้ลูกน้องพยายามปิดปากหัวหน้า แต่หัวหน้าก็พูดไปหลายรอบ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หัวหน้าคิด ลูกน้องตัวเองคงบ้าไปแล้ว เขาจึงพยายามรีบทำให้เสร็จ และเมื่อเสร็จก็เดินทางกลับมาอย่างปลอดภัย และลูกน้องทุกคนก็เล่าเรื่อง เป็นเรื่องเดียวกันว่า พวกเขาเห็นเจ้าป่าชายแก่ที่คอยไล่หมอกสีเทาที่พยายามเข้าหากลุ่มนักสำรวจ สรุปเจอผีทั้งกลุ่มแต่หัวหน้าไม่เจอ